ສະບາຍດີທຸກຄົນເນາະ ມື້ນີ້ກໍເປັນມື້ບຸນອອກພັນສາທີ່ວຽງຈັນທຸກຄົນເນາະ ທີ່ປະເທດລາວນີ້ແຫຼະ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ບ່າວຄຳຈະພາທຸກຄົນມາເບິ່ງພິທີການ ອ່າ ໃສ່ບາດນະທຸກຄົນ ບາງຄົນກໍຮ້ອງວ່າຕັກບາດ ແລ້ວແຕ່ຄົນຊິຮ້ອງເດີ້ອັນນີ້ເດີ້ ພາມາເບິ່ງຢູ່ວັດສີສະເກດເນາະ ສີສະເກດ ໂຕໃກ້ຢູ່ຫໍພະແກ້ວນີ້ແຫຼະ ໃກ້ຫໍຄຳນີ້ແຫຼະເນາະ ພາທຸກຄົນໄປສຳຫຼວດເບິ່ງວ່າ ອ່າ ຄົນມາໃສ່ບາດນີ້ຫຼາຍບໍ່ເນາະ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ ເດ້ ຕອນນີ້ບ່າວຄຳກໍມາຮອດວັດສີສະເກດລະ ມັນຈະມີ ອ່າ ຄົນມາໃສ່ນີ້ຄືຊິຫຼາຍພໍສົມຄວນທຸກຄົນເນາະ ເບິ່ງຈາກລົດລາແລ້ວນີ້ແມ່ນຮູ້ສຶກວ່າຈະອ່າວ ອ່າວແໜ້ນແນ່ ອ່າ ວ່າຊັ້ນຊະເນາະ ອ່ະ ດຽວໄປເບິ່ງທາງດ້ານໃນນຳກັນຈະເປັນຈັ່ງໃດ ຕອນນີ້ປະຕູທາງເຂົ້າທຸກຄົນເນາະ ວັດສີສະເກດ ສັດຕະຫັດສາຣາມເນາະ ອ່າ ໂອ້ ທາງດ້ານໃນ ທາງດ້ານໃນນີ້ເພິ່ນກະຈອດລົດຢ່າງໃຫຍ່ຢູ່ຕາມບໍລິເວນນະທຸກຄົນ ອືມ ນີ້ ນີ້ຈະເປັນກຸຕິອາຮາມຫຍັງເພິ່ນ ດຽວບ່າວຄຳຊອກບ່ອນຈອດລົດກ່ອນ ເຮົາຈະເຂົ້າໄປຖ່າຍໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງເນາະ ເພາະຮູ້ສຶກວ່າ ອ່າ ເພິ່ນຈະມີບ່ອນຈອດລົດຢ່າງໃຫຍ່ຢູ່ແຖວນີ້ ນີ້ແມ່ນລົດຊ່າງຖ່າຍຮູບທຸກຄົນ ອືມ ເນາະ ໄປ ດຽວພາທຸກຄົນຍ່າງເບິ່ງ ທີ່ຈິງວັດສີສະເກດນີ້ບ່າວຄຳກໍບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ມາເດ້ ມາກໍປະມານເທື່ອທີສອງທຸກຄົນ ອືມ ເພິ່ນກໍຈະພາກັນມາໃສ່ບາດເນາະ ການແຕ່ງໂຕນຸ່ງຜ້າບ່ຽງຕາມທຸກຄົນໄດ້ເຫັນນີ້ແຫຼະ ພາມາເບິ່ງບັນຍາກາດນຳກັນ ນີ້ກໍຈະເປັນ ອ່າ ເພິ່ນຈະຕັ້ງຊຸ້ມຖ່າຍທຸກຄົນ
จะเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าพระสงฆ์สามเณรที่บวชเรียนเขียนอ่านอยู่ที่วัดศรีสะเกษแล้วก็พ่อแม่อยู่ทางบ้านทางต่างแขวงโอ้งานบุญออกพรรษาปีนี้
ໂອ້ ຖືວ່າຄົນຫຼາຍພໍສົມຄວນທຸກຄົນ
คือมันเป็นเด็กน้อยบ้านนะเล่นไปซื้อข้าวเหนียวน้องผู้ใดกับบ่ขายจะคนพูด
เอาหนึ่งเขาซื้อข้าวราวพันมาหนึ่งเอา
ไปเลย
อ๋อ นี่เพิ่นก็ไต่
หนึ่งที่ต้องให้มาออกตนญาติโยมเป็นวัดหนึ่งเป็นวัดเก่าแก่เป็นวัดที่
ธูปเทียนอยู่บริเวณอ้อมข้างเนาะ
ที่ว่าแล้วก็เป็นวัดที่ ศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละออกตนญาติโยมเนาะเพราะว่าออกตนญาติโยมของพวกเขาก็พากันบำเพ็ญบุญกุศลนี้ก็เลยได้ตั้งจิตตั้งใจว่าเออไปวัดศรีสะเกษ เป็นวัดหนึ่งที่มีความเลื่อมใสศรัทธาที่ในจิตใจของตนญาติโยมหนึ่งในนั้นก็มีทางยาท่านใหญ่ปริญญาเอกเขตเสใน ในนามประธานสงฆ์ที่ออกตนญาติโยมให้การเคารพบูชาให้การเคารพนับถือ
ก็จะมีห้างน้ำเก่าทุกคน
วัดจะมีงานอย่างต่างๆนั่นเอง
ห้างน้ำเก่า
ก็ต้องได้การอาราธนานิมนต์ทางยาท่านใหญ่ขึ้นไปพ่วง เป็นพระสงฆ์อันที่ว่าแล้วก็เป็นเกจิอาจารย์องค์หนึ่งนั่นแหละออกตนญาติโยมเนาะเป็นคนที่เรียบร้อยตามเราตามทางออกตนญาติโยม เป็นเป็นลักษณะของโลกวิเวกในทำนองนี้นะ เป็นคนที่สังวรกายวาจาใจอันนี้ต้องยอมรับนะครับขึ้นดีไม่นั้นไม่กระทั่งพิธีกรพิธีกรก็ยอมรับ ความเป็น ท่านสงฆ์ก็เลย
นี่ก็เป็นโตสิมเก่าทุกคนเนาะ
วัดหนึ่งที่มีการสังวรกายวาจาใจได้ดี
สิมเก่าวัดศรีสะเกษ
ท่านใหญ่เป็นเกจิอาจารย์ใน
ศิลปะก็คล้ายๆหอพระแก้วทุกคนเนาะเป็นเสาขนาดสูง
ก็ได้เอาตัวญาติโยม ของพวกเราวัดศรีสะเกษก็มีบ้านของตัวญาติโยมเด้อวัดที่วัดศรีสะเกษก็มีบ้านเชียงยืน
อ่า เสาขนาดสูงมี งูมีนาคเนาะ ตามทุกคนได้เห็นเลย
ที่ก่อนก็แบ่งจากบ้านเชียงยืนมาเป็นวัดศรีสะเกษต่อไปมาก็เป็นศรีสะเกษเป็นบ้านเชียงยืนคือเก่าต่อไปก็เป็นวัดศรีสะเกษเก่าก็เริ่มมีการนะก็เป็นบ้านเป็น
ถือว่า ครูบาวัดนี้ก็สกิลถ่ายรูปก็สมควร อืม
แล้วตัวญาติโยม อาราธนานิมนต์ทางญาติท่านใหญ่สืบต่อเลยนะท่านใหญ่สืบต่อเลย
อ่ะ พาทุกคนเบิ่งบรรยากาศกันเนาะ คนหลายแฮงทุกคน
อ้าว
ถือว่าเวลานี้ก็ประมาณ
เอาเลยพี่น้องคนญาติโยม
อ่า
เมื่อนี้
แปดโมงทุกคนเนาะ แต่ว่าคนก็ยังแน่นอยู่
การ ทางพระพุทธศาสนา
ปกติถ้าแม่นมื้อวันศีลทั่วไปนี่ ประมาณเจ็ดโมงนี่ก็เริ่ม คนก็เริ่มหมดแล้วทุกคนเนาะ อืม แต่ว่ามื้อนี้ ประมาณแปดโมงคนก็ยังมาเรื่อยๆเนาะ เนี่ย อันนี้แม่น
งานที่สำคัญของพระพุทธศาสนา
อ่า มีหยังหลังคาวัดศรีสะเกษเนาะ อ้อม
เราได้มาถึง
อ้อม อ้อมด้านข้างบ่ อ้อมกุมมาเรียนบ่ บ่าวคำก็บ่รู้ละเอียดเนาะ
ของประเพณี ในทางพุทธบัญญัติในนามของพระพุทธเจ้า
การใส่บาตรของเพิ่นทุกคน
ก็ทรงบัญญัติอุปสมบท แก่พระสงฆ์ เมื่ออีกสองพรรษา
ถือว่าคนหลายเนาะคนเนาะ ถือว่าคนหลายแฮง
เมื่อประมาณเดือนหนึ่งตาม
อืม
จากนั้นมาฮอดมื้อนี้ สาม
เอาเดี๋ยวพาทุกคนย่างอ้อมตัววัดเบิ่งทุกคน
ในปีหลวง
นะ
ในวันจันทร์
นี่ก็เป็นอ่า พระอยู่ตามกำแพงอ้อมวัดเพิ่นเนาะ
จุดประสงค์ของพระพุทธเจ้าได้ทรงมีนะได้ทรงอนุญาต
ก็เป็นจุดถ่ายรูปหนึ่งที่สวยงามทุกคน
ให้พระสงฆ์เข้าจำพรรษา
บางอ่า
เนื่อง
คนเพิ่นก็มาถ่ายพรีเวดดิ้ง
ในโอกาสประเพณี
มาถ่ายต่างๆเนาะ
สมัยที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วประเทศอินเดีย ประเพณี นิยม เมื่อเข้าพรรษาแล้วนี้เราไปเที่ยวสัญจรไปทำมาค้าขาย
อื มสบายดีครูบา
นะ
เริ่มตักบาตรจากโมงครูบาอยู่นี่
ท่านพระสงฆ์องค์เจ้าก็เช่นเดียวกัน
เจ็ดโมง
เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว
ถือถือว่าช้าหรือไวนี่ ถือว่าช้าหรือไว
สองสามปีสองสามพรรษา นั้นก็พระเดชบัญญัติให้พระสงฆ์เข้าพรรษา
<laughs> ນີ້ກໍມາຄັດ ແຍກເນາະ ເອີ
โดยขัดกับประเพณีของคนอินเดีย
ເບິ່ງ YouTube เด้อลงเบิ่งตัวเองใน
พระสงฆ์จำนวนหนึ่ง
YouTube เด้อสิเอาลงให้
ที่ยังบ่ได้ บรรลุพระโสดาสกทา
<laughs> ຊ່ອງ ບ່າວຄຳພາ ທ່ຽວເດີ້ ຄັນວ່າງແລ້ວເບິ່ງແດ່
นั้นสงฆ์พระปุถุชนนี่
ບ່າວ ຄຳພາ ທ່ຽວ ພາສາໄທ
เมื่อ
ລາວ ກໍໄດ້
พ้นฤดูฝนแล้วพากันสัญจรไปมาเหยียบคันไร่คันนา
<laughs> ຮະ ເອີ ດຽວ search ເບິ່ງ ແດ່ <laughs> ອໍ
เอาไปชนไปฟ้อง เอาไปชนไปฟ้องพระ
ອືມ
ลูกศิษย์ของสมณะโคดมบทเคารพ
ທາງພະ ອາຈານໃຫຍ່ ທຸກຄົນເນາະ
ต่อฮีตของประเพณี
ພະອາຈານໃຫຍ່ເພິ່ນກໍກຳລັງ
เมื่อกลางพรรษาก็ยังพากันไป
ເທດ ຢູ່ທຸກຄົນ ອືມ
อันนี้คือสาเหตุ
ນີ້ມາສ່ອງເບິ່ງຄູບາເພິ່ນຄັດ ຂະໜົມເນາະ ມາ ຄັດແຍກ ຂະໜົມ
ดังนั้นพระพุทธเจ้าก็ได้ทรงบัญญัติ
ອືມ
สิกขาบทให้พระสงฆ์เข้าอยู่พรรษา
ເພິ່ນກໍຈະມີຄົນຂຽນ ຂະໜົມຂຶ້ນມາໃຫ້ ທຸກຄົນເນາະ ຄົນ ຂຽນຂະໜົມຂຶ້ນມາໃຫ້
ให้ทุกประโยชน์ของในการ บัญญัติให้พระสงฆ์สาวกเข้าพรรษา
ອືມ
และให้พระสงฆ์ได้อยู่เป็นบ่อนเป็นที่ได้อยู่รวมกันได้อยู่กับครูบาอาจารย์ให้พากันศึกษาปฏิบัติเผยแผ่ธรรมะให้
ໂອ້ລາຍ ປະຕູເພິ່ນ ກໍງາມທຸກຄົນ
ในสามเดือน
ລາຍບານປະຕູເພິ່ນນະ
อันนี้คือจุดประสงค์
ເນີ່ຍ
มีโอกาสมีเวลาได้อยู่ร่วมกันได้สนทนาธรรมได้ศึกษาธรรมได้แสดงธรรม
ງາມງາມ ງາມ ເປັນ ຮູບກ່ຽວກັບ
เช่นเดียวกับวัดศรีสะเกษของเราแต่ละปีแต่ละปี
ອ່າ ເທວະດາ ຟ້າແຖນຕ່າງໆທຸກຄົນ
ก็ได้จัด
ຂອງນະ ວິນ ຂອງນະວະນິຍາຍຕ່າງໆ
มีการ เข้าเรียนปริยัติธรรมศึกษาธรรมวินัยนอกจากนั้นก็เรียนธรรมกถึก
ເນີ່ຍ ຮູບ ຊົງຂອງວັດ ສີສະເກດເນາະ
เรียนการบรรยายธรรม
ຫຼາຍຄົນອາດຈະເຄີຍ ໄດ້ຍິນ ຊື່ເນາະ ບໍ່ ເຄີຍໄດ້ມານະ
โดยวิธี ต่างๆโดยปฏิบัติตาม
ຮອບນີ້ບ່າວຄຳກໍຖືໂອກາດພາທຸກຄົນມາ ເບິ່ງເນາະ ວັດ ສີສະເກດ
สิกขาบทที่พระเจ้าได้วางไว้นั่นแหละอันนี้เป็นการถือโอกาสนี้เป็นกรณีพิเศษศึกษาร่ำเรียนปฏิบัติฝึกฝนตนเอง
ຄັນຊິ ວ່າແລ້ວວັດນີ້ນີ້ ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ ບູລະນະທຸກຄົນເນາະ ເບິ່ງຈາກສີສັນ ຕ່າງໆນີ້
มาฮอดมือนี้พระพุทธเจ้า
ເພິ່ນອາດຈະ ຮັກສາ
อนุญาต
ມູນເດີມໄວ້ຫັ້ນນະ
เมื่อเข้าสามเดือนแล้วก็ออกเป็นยังอย่างไรออก
ເພາະວ່າ ບໍ່ຢາກແຕະຕ້ອງໃຫ້ມັນ
จุดประสงค์หลักพระพุทธเจ้าเพื่ออยากให้พระพุทธศาสนาขยายไปอย่างกว้างไกล
ໃຫ້ມັນ ຈັ່ງໃດວະ ໃຫ້ມັນເສຍ ຫາຍ ເນາະທຸກຄົນ
โดยตรัสพระดำรัสแก่พระสงฆ์รุ่นทมิตสามหกสิบองค์จรัถะภิกขเวพระโหสนะหิตายะพระโหสนะสุขายะโลกานุกัมปายะอัฏฐายะหิตายะสุขายะ
ດຽວບ່າວຄຳ ຂຶ້ນໄປອ່ານຕົວ ນີ້ກ່ອນ ອື
เทวมนุสสานังนี่เป็นพระดำรัสของพระพุทธเจ้าเป็นคำกล่าวของพระพุทธเจ้าเอ๋เป็นภาษาลาวว่า
ມ ປະຕູ ງາມ ນີ້ເພິ່ ນເວົ້າວ່າຮູບແຕ້ມ ຝາ ຜະໜັງ ທຸກຄົນເນາະ
ดูราภิกษุทั้งหลาย
ຮູບແຕ້ມ
ท่านทั้งหลาย
ຝາ ຜະໜັງ ຕາມວັດວາ ອາຮາມ ເປັນ ສ່ວນໜຶ່ງ ຂອງ ປະເພນີ ໃນບັນດາ ປະເທດ
จงเที่ยวจาริกไป เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่มหาชน
ທີ່ເຊື່ອຖື ສາສະໜາພຸດເນາະ ຢູ່ໃນ ພາກພື້ນ ອາຊີອາຄະເນ
เพื่อสงเคราะห์แก่ชาวโลก ท่านทั้งหลายจงแสดงธรรมให้งามในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด
ບັນດາ ນິທານທີ່ ເລົ່າເຖິງ ລ້ວນແຕ່ເປັນ ທີ່ຮູ້ຈັກກັນຂອງ ປວງຊົນ ທົ່ວໄປ ແລະ ມີບົດບາດໃນການສຶກສາ ອົບຮົມເນາະ
นี้ ออกพรรษาปุ๊บพระพุทธเจ้าบอกเลย บอกเลย
ຂອງປວງຊົນອີກ ດ້ວຍເນາະ ໃນ ປະເທດລາວເນື້ອຫານິຍົມ ໃຫ້
ให้พากันออก เข้าธรรมะออกไป เพื่อสั่งสอนออกตนญาติโยม
ນິຍົມ ກັນສ່ວນໃຫຍ່ແມ່ນ ກ່ຽວກັບ
เนี่ย คือจุดประสงค์หลัก
ພະພຸດທະປະຫວັດ ເນາະທຸກຄົນ ຢູ່ວັດ ສີສະເກດ
ๆในพิธี
ພະມະຫາກະສັດໄດ້ຊົງເລືອກເອົານິທານ ສອງ ເລື່ອງ
เข้าพรรษาก็ดี ออกพรรษาก็ดี
ທີ່ ປວງຊົນນິຍົມຊົມຊອບກັນໃນ ສະໄໝ
ออกตนญาติโยมในฐานะเป็นพระธรรมมกะผู้นับถือพุทธศาสนา
ຕົ້ນ ສະຕະວັດ ທີສິບ ເກົ້າ ຄືຢູ່ ສິມເພິ່ນ ໄດ້ແຕ້ມຊາດົກ
มีหน้าที่ถวายปัจจัยสี่
ເລື່ອງ ພະສັງ ຂະຫຍາ
เมื่อพระสงฆ์เข้าพรรษาแล้วหลายองค์ออกตนญาติโยม
ເຊິ່ງ ມີ ເຈົ້າ ຊາຍ ໂບກ ຂະລະພັດ
ก็ทำบุญเป็นกรณีพิเศษ
ແລະບີ ວິເສດ ເປັນ ຕົວລະຄອນ ເອກ
โอ้โชคดีมีแฮง
ແລະ ສ່ວນຢູ່ຕາມ ກົມມະລຽນແມ່ນເລື່ອງຂອງ ກາລະເກດ ແລະ ມ້າມະນີກາບ ຮູບແຕ້ມຝາຜະໜັງນີ້ແມ່ນຖືແມ່ນຖືກແຕ້ມດ້ວຍສີທຳມະຊາດ ປະສົມກັບກາວບູຮານລົງ
เนาะ โอ้เนาะแม่ แม่มาบอก
ບົນ
บ่เออ
ຜືນຜ້າທີ່ແຫ້ງດີ ເຕັກນິກແບບນີ້
เออจมหาอยู่จมหาอยู่โอ้ย
ແມ່ນບໍ່ ທົນທານ ຍາວນານ ແລະ ມັກ ແຕກລອກ ຕົກເກັດງ່າຍ
ปรึกษาก่อน เออ
ຮູບແຕ້ມໃນສິມໄດ້ຖືກແຕ້ມ ຄືນ ໃໝ່ຫຼັງ ສະຕະວັດທີຊາວ
เออมาเตรียมเบิ่ง ศรีสัตนะ
ເມື່ອຄາວທີ່ມີການບູລະນະສ້ອມແປງ ວັດ ຄືນໃໝ່
เนาะนี่คือจุดประสงค์ของพระพุทธเจ้าจุดประสงค์หลักๆ
ຢູ່ໃນສ່ວນທີ່ຖືກ ແຕ້ມ ຄືນໃໝ່ ໂດຍ ສະເພາະ
เมื่อออกพรรษาแล้ว
ໃນ ພາກສ່ວນລຸ່ມຂອງ ແຕ່ລະແຜ່ນ ພາບ
ให้พระสงฆ์นี้ ได้ออก
ເຮົາ ຈະໄດ້ເຫັນຄວາມແຕກຕ່າງ ຈາກຝີມື ການແຕ້ມ ເຊິ່ງບໍ່ລະອຽດປານີດ
ไปสู่ชนบทต่างๆเพื่อนำเอาธรรมะคำสอน
ແລະ ແຕ້ມແບບ ຮີບຮ້ອນ ຟ້າວຟັ່ງ ຍິ່ງໄປກວ່ານັ້ນ
ที่เราได้ศึกษามาในสามเดือน
ສີທີ່ ນຳມາໃຊ້ ແມ່ນມີ ຄວາມເຂັ້ມ ແລະ ເຈີດຈ້າ ກວ່າ ທຳມະດາ
และปฏิบัติมาในสามเดือน
ໂດຍສະເພາະແມ່ນ ສີເຫຼືອງ ແລະ ສີຟ້າ
นี่ เพราะฉะนั้น
ແມ່ນຫຼາຍໂພດ
พวกเขาเหตุบุญทั้งสองวัน
ຢູ່ພາຍໃນສິມ ສາກ ຕ່າງໆຂອງ
อาจจะถือว่า เป็นวันสำคัญ อันหนึ่ง
ພະລະສັງ ຂະຫຍາແມ່ນ ເຈາະຈົງແຕ້ມໃສ່ ພື້ນ
หักษา อาสิกขาบทหักษาพุทธบัญญัติที่พระพุทธเจ้าได้วางไว้
ລະຫວ່າງ ປະຕູປ່ອງ ຢ້ຽມແລະ ຝາເບື້ອງ ຫຼັງ ຂອງແທ່ນພະ ປະທານ
แต่พิเศษประเพณีของคนลาวเรา
ຮູບແຕ້ມ ໄດ້ເລົ່າ ເຖິງ ຊີວິດອັນຕື່ນເຕັ້ນຂອງຕົວລະຄອນ ເອກ ພະຍາ ໂບກ ຂະລະພັດຫຍັງ ຕ່າງໆ ທຸກຄົນເນາະ ອ່ະ
มี ฮีตของประเพณีเป็นพิเศษ คือระยะบุญออกพรรษานี้ เราจะเห็นหลายๆอย่าง อันหนึ่ง
ນີ້ແມ່ນຮູບແຕ້ມທຸກຄົນເນາະທີ່ ເພິ່ນບັນທຶກ ພາບໄວ້
เพิ่นสิวาง วางตลาดนัดเนาะ อยู่แคมของ อยู่แคมของ อ่า เปิดตลาดนัดมาหลายมื้อแล้ว เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนของเรา
ອັນນີ້ຮູບແຕ້ມ ອ່າ ສະໄໝແຕ່ ກີ້ມັນ
เพราะว่าอยู่ในหมอกอยู่ว่าอยู่ในเมืองและบ้านนอก
ຫຼຸດ ຫຼຸດລົງ ຕາມ ຕາມ ການເວລາ ທຸກຄົນເນາະ ອືມ
ให้เอา เครื่องปลูกของฝังเนาะ สินค้าต่างๆ มาวางแสดงวางขาย เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนลาวของเรา หรือคนต่างประเทศก็ดี ถือโอกาสนี้ทำมาค้าขาย นี่ อันนี้อันหนึ่ง เป็นการคบงันเหตุให้พระสงฆ์ผู้บวนขึ้นแล้วก็มีการ
ຄົນຕ່າງ ປະເທດກໍມາ ທ່ຽວຫຼາຍ ທຸກຄົນເນາະ ຄົນຕ່າງ ປະເທດນະ ນີ້ຄືຄົນຈີນ ຄົນ ເກົາຫຼີນີ້ ເຂົາກໍໃຫ້ຄວາມ ສົນໃຈກ່ຽວກັບວັດທະນະທຳ ເນາະ
แข่งเรือ นะ นอกจากนั้นก็ไหลเรือไฟ ทั้งเรือไฟ โลกเพื่อไปน้ำ
ດ້ານຂ້າງຂອງວັດ ສີສະເກດນີ້ກໍ
นี่เป็นประเพณี การไหลเรือพายน้ำ
ອ່າ ເປັນ
บางคนก็จะมีเครื่องอัฐบริขารบริวาร
ພະ ຕ່າງໆ ເນາະຄືພະ ທາດຫຼວງ ວ່າຊັ້ນຊະ ນີ້
เอาใส่ในเรือใส่ในแพ
ກໍຈະຢູ່ ຂ້າງ
แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานว่า
ກຳແພງເນາະ ຫ້າມຈັບພະພຸດທະ ຮູບທຸກຄົນ
วัตถุสิ่งของเครื่องทางทั้งหลายเหล่า
No touching the object ເນາະ ອ່າຫ້າມ ແຕະຕ້ອງ ວັດຖຸ ຫຍັງຕ່າງໆ
นี้ ถ้าใครไปถ้าบ่อนใดใครเห็นก็เป็นของผู้นั้นตั้งจิตอธิษฐานในลักษณะนี้
ຫຼັງຄາງາມ ທຸກຄົນ
บางคนก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าผู้ข้า
ເປັນຫຼັງຄາ ສາມຊັ້ນສີ່ ຊັ້ນເນາະ
ขอบูชา คุณพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์
ອືມ
ขอบูชา รอยพระบาทตามลำแม่น้ำ
ນະ ຄົນເພິ່ນກໍ ຊິ
อันนี้ดี อีกอันนึง
ມ າ
บางคนก็สมัครก็
ຖ່າຍ ຮູບເນາະ ພາລູກພາຫຼານ ມາຍ່າງ ຫຼິ້ນ
แม่น้ำที่เขาเลิกกินเขาเลิกอาบ ไม่ได้เอาสกปรกหรือว่าเมื่อออกพรรษาแล้วก็ต้องมาคารวะ คอยมีโทษมีภัย เหล่านี้เป็นต้นเนาะ อันนี้หลากหลายเจตนา
ຫຼັງຄາ ເພິ່ນກໍຊິເປັນ ດິນຂໍທຸກຄົນເນາະ ດຽວຖ່າຍຊູມໃຫ້ທຸກຄົນ ໄດ້ເບິ່ງກັນ
ประกอบ ในพิธี เฮ็ด
ເປັນ ປະມານນີ້ ຫຼັງຄາ ເພິ່ນນະ
ให้ท้องถิ่นของเรานี้มีบรรยากาศมีความม่วน ຊື່น
ເປັນ ດິນ ຂໍດິນ ຈີ່ເນາະ ທີ່
ได้ ทางพุทธบัญญัติและได้ทางฮีตคองประเพณี
ອ່າ ເພິ່ນ
เกิดประการและประชาชนของเรา
ພູມປັນຍາ ໃນ ສະໄໝນັ້ນ ສ້າງຂຶ້ນວ່າຊັ້ນ ຊະ ອ່າ
ได้ทำบุญอย่างเต็มที่ มีความสนุกสนานสุขหวานม่วนชื่น แต่เมื่อกี้นี้หัน
ຍ່າງອອກມາ ຮອບໜຶ່ງກໍ ຍັງ ອ່າ
ท่านเจ้าเมืองว่า
ກໍຍັງມີຄົນມາໃສ່ບາດບໍ່ຂາດ ສາຍທຸກຄົນ ເນາະ ມີມາເລື້ອຍໆ
ไปเว้าเกี่ยวกับ เสียงเนาะ เกี่ยวกับเสียง เสียงค้าเสียงขายเสียงดังอะไรมัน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 ดังเกินไปมันอยู่ในของเพิ่นมันอยู่ในของเพิ่น
ນີ້ ແມ່ນສີລາຈາລຶກທຸກຄົນເນາະ ທີ່ເພິ່ ນ
อันนี้เราต้องรักษาต้องรักษา
ອ່າ ຕິດຕັ້ງໄວ້ທາງໜ້ານີ້ເນາະ ນີ້
ระเบียบเนาะตามกฎระเบียบที่ทางการเพิ่นได้วางลง
ສີລາ ຈາລຶກ ເປັນຕົວອັກສອນ
แต่ว่ามีลูกมีหลานก็บอกลูกบอกหลาน
ອ່າ ຂອມບໍ່ທຸກຄົນເນາະ ເປັນ ອັກສອນ ເກົ່າ
ทำไปมีส่วนพูดทำไปน้อย
ຕົວທຳວ່າ ຊັ້ນຊະເນາະ
หรือว่าเพิ่นมีแนวทางที่ดี เนาะปฏิบัติไป
ເພິ່ນຂຽນວ່າ
เพราะฉะนั้นในโอกาสนี้ผู้ข้าก็มีพวกเราจะออกเป็นญาติโยมเขาทั้งหลาย
ສີລາ ຈາລຶກ ແຜ່ນໜຶ່ງ ສ້າງດ້ວຍ ຫີນເນື້ອລະອຽດ ແລະກ້ຽງ ງາມ ດີ ເຊິ່ງ ບັນຈຸ
เป็นพิเศษหรือว่าพรรษาปีนี้นั้นภาพของบรรยากาศ
ເນື້ອ ໃຈຄວາມ ອັນຍືດ ເຍື້ອ ຍືດ ຍາວເນາະ ບັນລະ ຍາຍເຖິງ ປະຫວັດສາດການ ກໍ່ສ້າງ
ตก ลงมา กว่า วันนี้ผู้ใดเราเห็นใจ
ການ ຈັດວາງ ການ ສົມໂພດ
โอ้เราต้องเหตุผลเลยทั่วประเทศลาวหรือทั่วโลก
ສະເຫຼີມ ສະຫຼອງ ວັນ ວັດ ສັດ ຕະ ສະຫະຣາມເນາະ ເຊິ່ງ ປັດຈຸບັນ ເອີ້ນວ່າວັດ ສີສະເກດ
ประเทศไทยก็คือกัน ขอบคุณหลาย
ເລີກງາມຂອງການ ກໍ່ສ້າງ ຂອງວັດ ແຫ່ງນີ້ ຄືວັນ
ขอให้เป็นพุทธบัญญัติช่วยกันบอกกันไป
ພະຫັດເນາະ ທີ ສີ່ ເດືອນ ມີນາ
แล้วแต่ปฏิบัติตามผลละ
ປີ ໜຶ່ງ ພັນ ເຈັດ ຮ້ອຍ
เนาะตามผลใน ประเพณี แต่ละท้องถิ่นแต่ละประเทศ
ສິບເກົ້າບໍ່ທຸກຄົນ ຈັກແມ່ນແທ້ແມ່ນ ປອມເນາະ ເອົາທຸກຄົນ ອ່ານເບິ່ງ
เพราะฉะนั้นในนี้ก็ต้องมา
ອືມ
ในนามประธานของในหลวงของ
ພາສາອັງກິດແມ່ນປີ ໜຶ່ງແປດໜຶ່ງເກົ້າ ທຸກຄົນເນາະ ຫາ ໜຶ່ງເກົ້າສອງສີ່ ຖືວ່າໄລຍະການສ້າງກໍປະມານ ອ່າ ຫ້າປີທຸກຄົນ ວັດສີສະເກດ ອືມ ອ່ະ ມາອ່ານປະຫວັດວັດສີສະເກດນຳກັນທຸກຄົນເນາະ ປະຫວັດຫຍໍ້ວັດສີສະເກດ ວັດນີ້ເອີ້ນວ່າວັດສີສະເກດ ສ້າງຕັ້ງເມື່ອປີ ຄ.ສ. ໜຶ່ງແປດໜຶ່ງແປດ ສະໄໝເຈົ້າອະນຸວົງ ກະສັດອົງສຸດທ້າຍແຫ່ງລາຊະວົງວຽງຈັນ ໄດ້ສ້າງ ສິບ ປີ ກໍຖືກສົງຄາມສັກດິນາຕ່າງດ້າວຮຸກຮານ ແລະມ້າງເພທຳລາຍໄປພ້ອມ ອ່າ ກັບທຳລາຍນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ແຕ່ຫຼັງສົງຄາມຜ່ານພົ້ນໄປ ປະຊາຊົນລາວກໍໄດ້ພ້ອມກັນຟື້ນຟູ ຟື້ນຟູບູລະນະວັດນີ້ໃຫ້ກັບຄືນດັ່ງເກົ່າ ໄດ້ຮັກສາຮູບລັກສະນະກໍ່ສ້າງເດີມໄວ້ທຸກຢ່າງ ຕໍ່ມາເຖິງປີ ໜຶ່ງພັນເກົ້າຮ້ອຍສາມສິບຫ້າ ກໍໄດ້ມີການບູລະນະຮູບຊົງສິລະປະໄວ້ຢ່າງເກົ່າ ດັ່ງເຮົາເຫັນຢູ່ໃນປັດຈຸບັນນີ້ ເພິ່ນຈະຂຽນໃສ່ວ່າ ອ່າ ສີສະເກດ ສີສະເກດ Museum ເນາະ If what ຫຍັງຕ່າງໆທຸກຄົນນະ ກໍຈະເປັນຕົວແປທາງເທິງລົງມາ ຊຸມປະຕູກໍເປັນດິນຂໍທຸກຄົນ ສ່ວນເວລາເປີດນີ້ແມ່ນ ແປດໂມງເຊົ້າຫາຫ້າໂມງແລງທຸກຄົນເນາະ Monday ຫາ Sunday ເປີດທຸກວັນ ເປີດທຸກວັນ ຄ່າຜ່ານປະຕູເນາະ ຄົນລາວ ຫ້າພັນກີບເນາະ ຄົນຕ່າງປະເທດ ສາມສິບພັນກີບ ແຕ່ວ່າໃນຊ່ວງຂອງ ອ່າ ບຸນສິນກິນທານຕ່າງໆ ຈະເປີດໃຫ້ເຂົ້າຟຣີທຸກຄົນ ອ່າ ຈະມີພະທາດໃຫຍ່ເນາະ ຢູ່ບໍລິເວນອ້ອມຂ້າງ ພະທາດມີສອງພະທາດໃຫຍ່ທຸກຄົນ ອືມ ທາງຊ້າຍທາງຂວາເນາະ ກໍຖືວ່າຕັ້ງໄດ້ມຸມໄດ້ຫຍັງສວຍງາມດີທຸກຄົນ ຄັນວ່າວັດນີ້ສ້າງປີໜຶ່ງ ໜຶ່ງແປດໜຶ່ງແປດເນາະ ປັດຈຸບັນກໍຜ່ານມາໄດ້ ອ່າ ສອງຮ້ອຍກວ່າປີທຸກຄົນ ອືມ ນີ້ເພິ່ນກໍຍັງເຂົ້າມາໃສ່ບາດນຳກັນຢູ່ ອ່າ ເພິ່ນກໍຍັງຕຽມໂອຕຽມຂັນມາຢູ່ເນາະ ປີ ໜຶ່ງແປດໜຶ່ງແປດ ກໍໃຊ້ເວລາສ້າງມາແລ້ວ ສອງຮ້ອຍ ອ່າ ສອງຮ້ອຍຫ້າປີທຸກຄົນເນາະ ຮອດປັດຈຸບັນນີ້ Welcome to Sisaket Museum Vientiane ນະທຸກຄົນ ເປັນປ້າຍຕ້ອນຮັບເນາະ ອັນນັ້ນກໍແມ່ນວັດຫໍພະແກ້ວທຸກຄົນເນາະ ແຕ່ວ່າເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເປີດ ມັນເປັນຫໍພະແກ້ວ ອັນນີ້ແມ່ນຊຸມປະຕູທາງເຂົ້າເນາະ ຢູ່ກ້ຳຂາ ອ່າ ຂາຂຶ້ນໄປວັດສີເມືອງ ຖືວ່າຄົນມາທ່ຽວຫຼາຍແຮງທຸກຄົນ ມາຕັກບາດຍາດພົກຕ່າງໆ ອັນນີ້ແມ່ນປ້າຍສິລາຈາລຶກເນາະ ຂອງຝຣັ່ງເສດ ຊ່ອຍໃນການ ອ່າ ປະດັບປະດາວັດສີສະເກດທຸກຄົນ ຖືວ່າເປັນປ້າຍເກົ່າພໍສົມຄວນເນາະ ກໍຊິແມ່ນກ່ຽວກັບໄຟເຍືອງເຂົ້າແຕ່ລະມິຕິຫັ້ນແຫຼະ ອ່າ ເພິ່ນກໍຊິສະໜັບສະໜູນເນາະທຸກຄົນ ອ່ະ ດຽວພາທຸກຄົນຍ່າງໄປເບິ່ງຫໍນີ້ກ່ອນ ມັນແມ່ນຫໍຫຍັງຕົວນີ້ນະ ອືມ ນີ້ແມ່ນຫໍຢູ່ ອ່າ ແຄມເສັ້ນທາງໃຫຍ່ທຸກຄົນ ແຕ່ເພິ່ນຮ້ອງວ່າຫໍຫຍັງ ດຽວບ່າວຄຳໄປຊອກອ່ານກ່ອນເດີ້ ແຕ່ວ່າຈະເປັນຈຸດເດັ່ນເລີຍແຫຼະ ເປັນຫໍໄຕປິດົກບໍ ກໍປະມານນີ້ເນາະ ດຽວບ່າວຄຳໄປຊອກມາກ່ອນ ຍັງບໍ່ເຄີຍຂຶ້ນຈັກເທື່ອນີ້ ຕັ້ງແຕ່ ອ່າ ເຄີຍມາວັດນີ້ ເພິ່ນກໍຈະໃສ່ກະແຈໄວ້ທຸກຄົນ ອືມ ສະພາບລວມ ເວລາເຮົາຂຶ້ນມາຈຸດນີ້ຈະເຫັນຫໍຄຳແລ້ວທຸກຄົນ ແຜນກ້ອງຊ້າຍຈະເຫັນຫໍຄຳ ອາດຈະມີໄຟແດງຕ່າງໆເນາະ ມີຕົ້ນ ອ່າ ກາກະເລົາ ຕົ້ນໄມ້ສັກ ກະຊວງຖະແຫຼງຂ່າວວັດທະນະທຳເນາະ ນີ້ກໍກະຊວງສຶກສາເນາະ ອືມ ນີ້ກໍເປັນ ໜ້າຈະແມ່ນຫໍເກັບໜັງສືໃບລານທຸກຄົນ ໂອ້ ມີຄົນໄປແຕະຕ້ອງໝົດຈັກເນາະ ມີຮອຍຂູດຮອຍງັດຢູ່ນີ້ ດຽວເພິ່ນຣີໂນເວດໃໝ່ບໍ່ຈັ່ງໃດ ນີ້ກໍພະທາດເກົ່າທຸກຄົນ ອືມ ໃນສະໄໝແຕ່ກີ້ ພະທາດເກົ່າ ມີບາງຄົນກໍມາສູບຢາທຸກຄົນເນາະ ຖິ້ມລົງປ່ອງຫັ້ນ ອືມ ຖືວ່າບາງຄົນເຂົາກໍບໍ່ໄດ້ມີຈິດສຳນຶກຕ່າງໆເນາະ <coughs> ອືມ ສວຍງາມທຸກຄົນ ສວຍງາມ ອືມ ດຽວພາທຸກຄົນລົງທາງລຸ່ມຕື່ມເບິ່ງກ່ອນ ບ່າວຄຳກໍບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ໃສ່ບາດທຸກຄົນເນາະ ໂດຍສ່ວນຕົວນະ ເພາະວ່າຈະໃສ່ເປັນບາງໂອກາດຊື່ໆເນາະ ຈະບໍ່ຄ່ອຍ ອ່າ ບໍ່ຄ່ອຍໃສ່ແບບວ່າປະຈຳວ່າຊັ້ນຊະເນາະ ຖາມວ່າມີຄວາມເຊື່ອກ່ຽວກັບສາສະໜາພຸດບໍ່ ກໍ ກໍມີທຸກຄົນ ເນື່ອງຈາກ ອ່າ ມັນເປັນສາສະໜາປະເທດ ປະຈຳປະເທດລາວເດ້ ອືມ ແຕ່ວ່າບາງຄັ້ງເຮົາກໍໄປ ບາງຄັ້ງເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ໄປເນາະ ນີ້ບໍລິເວນອ້ອມຂ້າງ ຈະເປັນທາດຕ່າງໆຂອງບຸກຄົນທີ່ເສຍຊີວິດເນາະ ພະຍາແກ້ວສຸດທິລັດຕ່າງໆ ຖືວ່າເປັນວັດໜຶ່ງທີ່ມີຄວາມສວຍງາມທຸກຄົນ ແລະປານີດ ຕາມທຸກຄົນເບິ່ງເລີຍເນາະ ເປັນຈັ່ງໃດ ຫຼັງຈາກພາໄປເບິ່ງການຕັກບາດລະ ຮອບນີ້ກໍພາມາເບິ່ງ <laughs> ພາມາເບິ່ງບໍລິເວນອ້ອມຂ້າງເນາະ ອືມ ພະທາດ ວ່າຄົນລາວສົມມຸດວ່າ ຈາກໂລກນີ້ໄປກໍຊິນີ້ແຫຼະ ຕັ້ງຢູ່ທາດເດ້ທຸກຄົນເນາະ ບາງຄອບຄົວກໍຕັ້ງຢູ່ຄອນໂດເນາະ ເປັນລັອກເປັນລັອກ ບາງຄອບຄົວກໍມີເງື່ອນໄຂກໍຕັ້ງໃສ່ທາດຈັ່ງຊີ້ເນາະ ແຕ່ວ່າພື້ນທີ່ກໍໜ້ອຍແລ້ວແຫຼະ ພື້ນທີ່ນະ ເພິ່ນກໍລະດົມກັນໄປເຮັດຢູ່ຄອນໂດຕ່າງໆ ເພາະວ່າທາດນີ້ມັນຕ້ອງໄດ້ຕັ້ງຖາວອນເດ້ທຸກຄົນເນາະ ຜູ້ໃດບໍ່ມີທຶນມີຮອນຫຼາຍນີ້ກໍຊິໄດ້ໄປໄຫຼນ້ຳຫຼືວ່າຄອນໂດເນາະ ເປັນເສັ້ນທາງສຸດທ້າຍແລ້ວແຫຼະນັ້ນນະ ນີ້ບໍລິເວນອ້ອມຂ້າງທຸກຄົນຂອງວັດ ຖືວ່າມີຄວາມ ອ່າ ຮົ່ມລື່ນດີເດ້ເນາະ ມີ ມີຈຸດນັ່ງຈຸດພັກຜ່ອນຫຼາຍທຸກຄົນເນາະ ເພິ່ນອະນຸລັກໄດ້ ເພິ່ນ ອັນ ຮັກສາຄວາມສະອາດໄດ້ດີຫັ້ນນະ ແລ້ວກໍການຕົກແຕ່ງສວນກໍຖືວ່າແບບບາງໆທຸກຄົນເນາະ ອືມ ກໍຖືວ່າດີ ຖືວ່າດີ ນີ້ກໍເປັນກຸຕິພະອາຈານຕ່າງໆທຸກຄົນເນາະ ກຸຕິພະອາຈານຕ່າງໆ ນີ້ກໍປ້າຍວັດສີສະເກດ ອືມ ເຮົາດຽວພາທຸກຄົນໄປສ່ອງເບິ່ງອັນນັ້ນໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລ້ວກໍຊິຂໍພາ ພາໄປເບິ່ງບ່ອນອື່ນເນາະ ອືມ ອືມ ທຸກຄົນໃສ່ບາດຕັກບາດ ຫຼາຍພໍສົມຄວນເດ້ເນາະ ອືມ ອືມ ກ້ອງນີ້ເວລາຮ້ອນແລ້ວມັນຖ່າຍບໍ່ໄດ້ ເฮ้ยทุกคน เวลาแปดโมงยี่สิบห้านาทีเนาะ คนก็ยังมาแน่นคือเก่าอยู่ อืม อ่ะเดี๋ยวดักภาพทางหน้าก่อนทุกคน คนก็หลายร้อยคนนะทุกคนเนาะที่มาใส่บาตรมื้อนี้ ถือว่าเวลานี้ก็ยังยังแน่นคือเก่า เออ นะเพิ่นก็จะใส่ใส่ข้าวแล้วก็ใส่ขนม ใส่เงิน ใส่ดอกไม้ตามความเชื่อไผมันเนาะ บางคนเขาก็ใส่อ่าชิ้นแห้งข้าวปลาอาหารแห้งต่างๆเนาะ แต่ว่าความสะดวกส่วนหลายนี่ก็สิแม่นใส่อ่าขนมกับดอกไม้กับเงินทุกคนเนาะหลักๆก็แม่นสามอันนั่นแหละ อืม เอาทุกคนเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพามาเบิ่งการใส่บาตรมื้อออกพรรษาที่อ่าเวียงจันทน์เลยทุกคนที่วัดศรีสะเกษก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องบ่าวคำเนาะเป็นกำลังใจทางบ่าวคำได้อ่าสร้างสรรค์คลิปใหม่ๆเรื่อยๆทุกคนเนาะเดี๋ยวขอตัวพาทุกคนไปเบิ่งอย่างอื่นก่อนไปพ้อกัน